โรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ณเลขที่ 10/1 ถนนบริพัตร ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราษฎร์ มุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ด้วยระบบบริหารจัดการคุณภาพ TQA เพื่อพัฒนาทักษะคิดของผู้เรียน ให้สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นพื้นฐานด้านอาชีพ ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ควบคู่กับการใช้ศาสตร์พระราชาในการเสริมสร้างทักษะชีวิต พันธกิจ 1. พัฒนาระบบบริหารจัดการคุณภาพ ให้เอื้อต่อการจัดการศึกษาในยุคปัจจุบัน โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ 2. พัฒนาบุคลากรให้เชี่ยวชาญในการจัดการเรียนรู้บนแพลตฟอร์มออนไลน์ 3. พัฒนาทักษะคิดของผู้เรียน เพื่อให้สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 4. พัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน เพื่อการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ภายใต้ศาสตร์พระราชา และ 5. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของทุกภาคส่วน จากวิสัยทัศน์และพันธกิจ ที่มุ่งส่งเสริมให้พัฒนาสู่ความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ด้วยระบบบริหารจัดการคุณภาพ เพื่อเอื้อต่อการจัดการศึกษาในยุคปัจจุบัน คณะผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมพัฒนานวัตกรรมการบริหาร เพื่อตอบสนองวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงเรียน โดยมีชื่อว่า จันทราโมเดล จันทราโมเดล ประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งสิ้น 6 ตัว ดังนี้ J Join การมีส่วนร่วม U United Information ข้อมูลสารสนเทศ N New Normal วิถีใหม่ T Target เป้าหมาย R Reflect การสะท้อนกลับ และ A Announce เผยแพร่ จันทราโมเดล เป็นนวัตกรรมการบริหารที่เน้นกระบวนการการมีส่วนร่วม และพร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ VUCA World อีกทั้งยังเป็นนวัตกรรมการบริหารที่สามารถนำผลการดำเนินงานมาวิเคราะห์ผลและสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาการดำเนินงานให้เกิดประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการนำนวัตกรรมจันทราโมเดล มาบริหารจัดการภายในโรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราษฎร์ 1. กลุ่มงานต่างๆ มีนวัตกรรมที่ใช้ในการบริหารงาน 2. กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้สามารถสร้างนวัตกรรมในการดำเนินงานภายในกลุ่มสาระ มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ตรงตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียนรอบด้าน 3. ครูผู้สอน ครูทุกคนมีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี มีการสร้างคลังสื่อออนไลน์ที่ให้ผู้เรียนสืบค้นได้ทุกที่ทุกเวลา ครูทุกคนได้รับการนิเทศ โดยเปิดโอกาสให้คุณครูได้เลือกรูปแบบการนิเทศของตนเองได้ ครูส่งวิจัยในชั้นเรียน ส่งแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการส่งผลการเรียนบุ๊กมาร์กผ่านระบบออนไลน์ ยกเลิกการเขียนปพ.5 ครูรายงานผลการประเมินตนเอง และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไป 4. นักเรียนได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ตรงตามความสามารถและความสนใจ เกิดการเรียนรู้จากการลงมือทำ เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จากนวัตกรรมการบริหารในรูปแบบจันทราโมเดล ส่งผลให้คณะครูและนักเรียน โรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราษฎร์ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดการแปรรูปอาหาร และการแข่งขันการจัดค่ายพักแรม ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 รางวัลชนะเลิศการประกวดสื่อออนไลน์ วัยรุ่นยุคใหม่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพปลอดภัย โดยสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขัน e-sport Arena of Valor รายการ OBEC eSport ROV ตะลุมบอลทัวร์ วงโยธวาทิตโรงเรียนวัดจันทาวาสสุประสานราษฎร์ได้รับรางวัลอันดับ2การประกวดวงโยธวาทิตแห่งประเทศไทย และชมรม To Be Number One รางวัลรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ 3 คุณครูอวัสยาแสงทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด คุณครูพิรสิทธิ์พิรพักษ์โสพล ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เป็นต้น